ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Eve in Norway ค่ะ วันนี้ก็อีกแล้วนะคะ มีโอกาสได้เข้าป่าไปหาเห็ดค่ะ และเห็ดที่เราได้วันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวาน ซึ่งกว่าจะเจอแต่ละดอกเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียว
เด้
อย่างดอกนี้จะเจอทีก็เจอดอกใหญ่แต่ว่าแก่ แต่ขาน้องแน่นมากนะคะแต่ว่าอีฟไม่ได้เอามาเนาะอีฟทิ้งไว้ที่ป่าเลยให้น้องได้เป็นเชื้อเกิดต่อไปนะ
แก่แล้วแต่ก็ ขาแน่นมาก แก่
นี่ค่ะ แล้วอีฟก็จะมาผ่าขาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงปกติเห็ดผึ้งหวานเนี่ยจะชอบมีหนอนนะคะ
อุ้ย โอ้ยังดีอยู่เลย
เพราะงั้นทุกครั้งเลยที่อีฟไปเก็บเห็ดผึ้งหวานเนี่ยอีฟจะผ่า
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดดูขาเห็ดเลยค่ะว่ามีหนอนไหม ถ้ามีหนอนก็เอาทิ้งเลยจ้า
ดูข้างใน
ไม่ต้องเอาหนอนกลับบ้านนะทุกคน ปะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าอีฟจะเก็บเห็ดผึ้งหวานได้เยอะแค่ไหน
อุ้ย don't have worm like the last one.
ไ ปเลย
โอ้ย เนี่ย ยัมมี่ โหแก่แล้ว ดูสิ แก่แล้วทุกคน เราให้ดู ใส่ซุป เห็ดผึ้งหวาน แก่แล้ว เนี่ย โอ้ ฮัลโหล <laughs> โอ้ เอาที่รัก <laughs> เนี่ย อุ้ยซอฟแล้วอะ อ๋อ ซอฟแล้ว อันนี้ อู้ อุ้ย It's bad already อ่ะ bad แล้วมัน soft
Mm.
Not get it. โอ้นี่ โอ้มันอ่อนแล้วอ่ะ เอาไว้นี่แหละ อืม ทุกคนดูป่า เป็นถนนนะคะ ดู แต่ว่า มันนิ่มแล้ว ดูมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ นะ มาช้าไปเนาะ ก็ดิสัน นี่จะเป็นเล็กนะ แต่ว่า มันนิ่มแล้วว่า อืม เสียดาย ใช่ใช่ใช่ อืม
Oh,
เนี่ย
you see?
Oh, very good. โอ้แต่ว่าแบบเห็ดมันแห้งมาก ป่ามันแห้งอ่ะ โอ้ยแต่ดีดีดีอ่อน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  อืม เห็ดจ้ะ เจอดอกนึงทุกคน แต่ว่าเกแล้ว อืมนี่ เกมากดูแต่การแข็งเวอร์ มีทากด้วย อืม เจอก็เจอแต่แบบเนี้ย ไม่เข้าใจเลย อืม ฟูมฟูม ไป นี่เห็ดอะไรอะทุกคน อืม
และก่อนกลับบ้านอิฟก็ได้เจอเห็ดสองดอกนี้จ้า ดอกใหญ่มากๆเลยอะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบคลิปขอ้งอีฟนะคะ
อืม โอ
ยังไงอีฟฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีฟหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ